สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Fuukana-TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้เราจะมารีวิวสั้นๆนะครับสำหรับซื้อแล้วเก็บใน episode นี้จะเป็น episode สั้นๆหน่อยนะฮะ episode นี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของทางลักพิมพ์กันแบบเน้นๆเลยนะครับ แต่ว่าเราจะมากันไม่นานก็คือเรื่องของหนังสือที่แถม พวกโปสการ์ดหรือว่าเป็นพวกชิกิชินะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวมีอีกอันนึง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นชิกิชิของเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพย์นะครับ ตัวเล่มเนี่ยผมเอาไปวางไว้ไหนแล้วนูอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วขออภัยด้วยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยผมซื้อมาจากทาง Mangaqube ใช่ไหม เขาก็จะไม่ได้ห่อหรือว่าเขาก็จะไม่ได้แพ็คอะไรมาแบบว่าอยู่ในเหมือนในซองอันนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีนึงนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นของแถมที่เขาเนี่ย รู้สึกว่าจะ co กับทางของ Animate เอง ซึ่งไม่แน่ใจว่า ทำกับทั้ง Animate เองแบบว่า Exclusive ด้วยหรือว่า คือเป็นดีลที่เขาไปได้มากับทางของ Animate ที่ว่าเขาไปได้ลิขสิทธิ์ตัวของการเอาพวกของแถมพวกนี้มานะฮะ ซึ่งก็จะมีเป็นแบบการแบบวิจารณ์กันประมาณนึงว่าจริงๆแล้วก็เป็นเหมือนของแถมที่แบบว่าเหลือจากทางของทางญี่ปุ่นหรือเปล่าแล้วก็เอามาแถมกับทางของไทยนะครับ อะไรประมาณนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะยืนยันอะไรได้นะครับ เรื่องของคุณภาพจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเอาจริงๆก็เป็น เหมือนเป็นกระดาษแบบ คือมันมันเป็นกระดาษแบบ photo นะครับ แต่มันเป็นกระดาษ photo ที่เป็นรูปแบบ ด้านนะฮะทำให้แบบว่ามันก็จะมีความพรีเมียมประมาณนึงแต่ว่าตัวของแกรมของกระดาษเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นกระดาษที่ มีความหนาอะไรนะครับพูดกันตามตรงก็เหมือนแบบเอาจริงก็เหมือนแบบกระดาษ เอ สี่ แบบปกติเลยแค่ว่ามันเป็นกระดาษอาร์ตที่มันมีความด้านนิดนึงนะฮะแล้วก็มีความที่แบบบางมากๆเลย แล้วก็จะไม่ได้รู้สึกมันเจ็บพรีเมียมอะไรมากสักเท่าไหร่ นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีความที่เป็นกระดาษแบบมัน แล้วก็เป็นกระดาษด้านก็ตามเนี่ย มันก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะพรีเมียมอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ก็คือพูดตรงๆก็คือว่ามันเป็นของแถมที่ว่า ทำออกมาเพื่อเป็นการแบบโปรโมทส่งเสริมการขายอะไรของทางรักพิมพ์เองเนี่ยแหละ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวของ ชิกิชิในรูปแบบดิจิตอลของ หนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพย์นะครับ ต่อมามาพูดถึงเรื่องอันนี้กันสักนิดนึงละกันของทางลักพิมพ์ก็คือ ที่ออกมาล่าสุดใน สองสาม เล่ม หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาออกมาตั้งนานแล้วแหละก็คือเรื่องของพวกหนังสือต่างๆที่เขาไป co กับทางอนิเมทด้วยนะฮะโดยที่ว่า เขาจะมีพวกเป็นโปสการ์ดอย่างเงี้ยก็จะคล้ายๆกับทางของสยามนะครับที่ออกมาที่จะมีหนังสือเนี่ยมาพร้อมกับโปสการ์ดออกมานะครับโดยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าถ้าอย่างเป็นของสยามเนี่ยถ้าไปซื้อตามร้านทั่วไปหรือว่าซื้อกับทางของอ่าสยามอินเตอร์เนี่ยเขาก็จะเป็นโปสการ์ดที่อ่าแยกออกมานะครับกับตัวเล่มซึ่งตัวเล่มก็จะ seal อะไรแบบปกติเหมือนซื้อหนังสือทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อกับทางของอนิเมทแล้วเนี่ยโปสการ์ดอะไรเงี้ยก็จะเป็นโปสการ์ดที่ มีการห่อเข้ามาอยู่ในเล่มแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เป็นสายเก็บเนี่ยก็จะสามารถที่จะเก็บในรูปแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่เก็บออกมาอ่านนะครับ หรือบางทีก็เอาไปขายต่ออะไรกันประมาณนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่ามันก็มีนะครับ แล้วก็มีคนที่จะซื้อเยอะด้วยนะครับ ตามความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ก็เป็นในรูปแบบของการส่งเสริมการขายแบบหนึ่งในสไตล์ของเอาจริงก็เหมือนกับของสยามนั่นแหละนะฮะที่ทำหนังสือออกมาในรูปแบบล็อตแรกๆเนี่ยก็อยากให้ที่จะให้มีคนเนี่ยซื้อ ตั้งแต่มันออกมาเลยก็จะทำในรูปแบบนี้คือออกมาก็จะคนที่เป็นแฟนๆเนี่ยก็จะยอมจ่ายนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ยของมังงะคิวบ์กับทางอนิเมทเองเนี่ยตัวของการซื้อพวกเล่มอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ากลัวที่มันจะหมดเนี่ยก็ต้องซื้อตั้งแต่วันแรกหรือว่าในเวลาแรกที่เขาเปิดวางขายใช่ไหมก็จะทำให้เราเนี่ยก็ต้องเสียค่าส่งเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเกิดว่าเลือกที่จะซื้อพวกหนังสือพวกนี้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรอให้ของเนี่ยมันแบบว่าหมดได้นะครับเพราะว่าของเนี่ยมันไม่ได้หมดได้แบบว่ายากขนาดนั้นนะครับของเนี่ยมันไม่ได้มีปริมาณที่เยอะนะครับทำให้เราต้องรีบซื้อนะครับแล้วก็เสียค่าส่งแบบ คือเราไม่สามารถที่จะซื้อสองเล่มนี้พร้อมกันได้นะครับเราต้องซื้อแยกทำให้เราเสียค่าส่งเนี่ยถ้าเกิดอย่างในมังงะคิวบ์เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็ค่าส่งเนี่ยอยู่ที่สี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นทางอนิเมทเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับก็จะแพงกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ทันหรือไม่ทันเนี่ยยังไงก็ถือว่ายังได้ของอยู่แต่ว่าตัวของโปสการ์ดแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็ตัวคุณภาพเนี่ยก็ไม่แตกต่างจากทางของสยามมากนะครับก็คิดว่าถ้าเกิดว่าใครชอบก็ซื้อไปเถอะนะครับเพราะว่าเอาจริงก็คือว่าดีต่อใจแล้วกันนะฮะเพราะว่าพวกหนังสือพวกนี้แล้วเนี่ยทางของลักพิมพ์เองแล้วเนี่ยเขาก็คงอยากที่จะให้หนังสือของเขาเนี่ยยังมีคนที่ซื้ออยู่ต่อนะครับเพราะว่าในปัจจุบันแล้วเนี่ยลักพิมพ์เนี่ยเขาไม่ได้แบบว่ามีคนต้องการเยอะขนาดนั้นแล้วนะฮะการที่เขาทำแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยแล้วเขาทำพวกสไตล์ของการที่ออกหนังสือใหม่ๆออกมาแล้วเขาแถมพวกของพวกนี้จริงๆอ่ะมันมีมาตั้งแต่เมื่อตอนประมาณ สองสาม เดือนก่อนที่แล้วแล้วด้วยนะครับซึ่งเขา co กับทางของค่าย Animate เองเนี่ยแหละเป็น Exclusive ว่าถ้าเกิดว่าซื้อกับทาง Animate เนี่ยเขาจะมีพวกอย่างเป็นชิกิชิในแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นพวกโปสการ์ดที่มาจาก Exclusive จากทาง Animate ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือทางว่าเป็นของเหลือจากทางญี่ปุ่นหรือว่าเขาทำ Exclusive กับทางประเทศไทยเนี่ยยังไงก็ถือว่าเป็นของแถมที่ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีทางที่จะเข้าถึงได้นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะเลือกที่จะมาขายสองช่องทางแล้วก็ตามซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่อยากได้แล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดว่ายังอยากซื้ออยู่เนี่ยพวกหนังสือเล่มหลังๆที่เขาทำตามมาเนี่ยก็ยังหากันได้จากทางของมังงะคิวบ์นะครับแต่ว่าอาจจะต้องซื้อกันแบบวันต่อวันหรือว่าซื้อกันตั้งแต่วันที่ออกเลยนะฮะไม่สามารถที่จะไปซื้อกันแบบว่ารวมเอาทีเดียวเพื่อแบบลดค่าส่งอะไรอย่างนี้คงทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ตัวของทั้งพ่อค้าแล้วก็ตัวของคนที่สะสมเองเนี่ยก็มีปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัวของพวกของแถมพวกนี้นะครับก็จริงๆแล้วก็ถือว่าคล้ายๆกับทางของสยามเองนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าซื้อกับทางในออนไลน์เนี่ยก็จะต้องทำใจกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณก็ต้องมาเลือกเล่มนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อออนไลน์เนี่ยคุณก็จะเลือกเล่มไม่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าคนที่จะมีภาษีที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือคนที่ไปซื้อหรือว่าไปจองผ่านจากทางของหน้าร้านอนิเมทซึ่งโอกาสของคนที่จะไปหน้าอนิเมทได้เนี่ยก็คือมีแค่คนสองกลุ่มนะก็คือคนที่อยู่ใกล้ๆกับทางอนิเมทหรือว่ามาบุญครองอะไรเงี้ยกับคนที่เป็นนักหิ้วที่เป็นนักหิ้วมืออาชีพลองไปพิจารณาดูเอากันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของโปสการ์ดพวกนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะวิจารณ์อะไรกันมากนะครับเพราะว่ามันก็เป็นของที่ใครๆหลายๆคนก็อยากได้อะเนาะคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ก็ลองไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับ ตัวของแถมล่าสุดของทางลักพิมพ์อันนี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปในช่องนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของทางช่องนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ Fuukana-TV ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ